Show me what you got.
Show me what you got Aka P D S จัดแยกประเภท อันไหนตัวเก่งตัวเมพ พากันมาให้หมดกูพร้อมจะบดไอ้พวกเทพ ไม่ต้องเสียเวลามารีรอ ให้ฆ้องระฆังดัง สงครามมันเริ่มแล้วไม่อยากกินแห้วก็นั่งฟัง จะมาสบถด่าเป็นคาถาหรือคัมภีร์ ถึงกูเป็นหนูตัวเล็กก็พร้อมจะเตะราชสีห์ให้เป็นถึงเจ้าป่าก็ไล่ฆ่าไม่ปราณี ชีวิตไม่ดับซะก่อนกูก็ไม่ยอมหยุดราวี อำนาจที่พากันหลงมีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง เจออำนาจอย่างกูสมองมึงคงจะได้กระจ่าง รามที่พ่นสเปะสปะหยุดบ้างก็ได้ถ้ามันลำบาก ไม่เคยสอดถึงความเก่งมึงแค่อวดเบ่งโชว์รามกาก อย่าเพิ่งแสดงให้มันโจ่งแจ้งไป ไม่ได้ว่าใครไม่ดีหากร้อนตัวก็รับไป ที่พูดมาแต่ต้นไม่ได้ด่ากระแทกใครอยากบอกไว้ พี ดี เอส คนนี้คือแรปเปอร์สตรีที่จับใหม่